สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมเทียนไส้เค็ม บอกเลยว่าสูตรนี้แป้งนุ่มนานข้ามวัน ไส้ก็รสชาติเข้มข้นจัดจ้านอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำไส้ขนมเทียนกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก น้ำตาลทราย น้ำมันพืช กระเทียมไทยสับ ต้นหอมซอย ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นหอมเจียวได้นะคะ เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายพริกไทยป่น แม่ซีใช้พริกไทยชนิดเม็ดมาตำให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าจะได้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดมากกว่าพริกไทยป่นสำเร็จรูปค่ะนำถั่วเขียวมาล้างให้สะอาดค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตัวถั่วเขียวมันจะมีสีเหลืองเคลือบอยู่นะคะ ฉะนั้นล้างจนกระทั่งน้ำใสประมาณ 3-4 รอบค่ะ จากนั้นก็แช่น้ำทิ้งไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใครรีบสามารถแช่น้ำร้อนใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ พอแช่น้ำครบเวลาก็มาเทใส่รังถึงที่ปูด้วยผ้าขาวบางนะคะ เพื่อเตรียมนึ่งกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีรังถึงแบบนี้สามารถใช้หวดแทนได้นะ น้ำเดือดแล้วก็นำถั่วลงนึ่งเลยค่ะ ปิดฝา เราจะนึ่งโดยการใช้ไฟกลางค่อนแรง 30 นาทีค่ะ นึ่งถั่วครบ 30 นาทีแล้วค่ะ วิธีการเช็คสุกนะคะ ตักขึ้นมานิดนึงแล้วลองบี้ดู ถ้าเกิดบี้ได้เละแบบนี้แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักถั่วให้เย็นสนิท จากนั้นก็นำไปบดหรือว่าตำให้ละเอียดกันค่ะ ตั้งกระทะเตรียมผัดไส้กันเลยค่ะ ส่วนถั่วเนี่ยแม่ซีนำไปบดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอม ให้เหลืองหอมประมาณนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องให้กรอบค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วบดลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ พอผัดเข้ากันดี เราก็จะใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น แม่ซีจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยละลายค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พยายามบี้ๆให้มันเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดี ผสมกันดีแล้วนะคะ สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือต้นหอมซอยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ใครไม่ชอบต้นหอมซอยเนี่ย เปลี่ยนเป็นหอมแดงเจียวก็ได้นะ ใส่ลงไปพอประมาณ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ขั้นตอนนี้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สยกลงแล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะ พอไส้เย็นสนิทก็นำมาชั่งกันค่ะ ชั่งให้ได้ก้อนละ 15 กรัมนะคะ ประมาณนี้ แม่ซีขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นก็มาปั้นเป็นก้อนกลมบีบๆนะคะ ไม่ต้องปั้นให้กลมก็ได้ ประมาณนี้ พักไว้ก่อนค่ะ เราก็ปั้นไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เรามาทำในส่วนของแป้งขนมกันต่อค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี น้ำเปล่า แล้วก็สุดท้ายฟักทองนึ่งสุกบดละเอียดที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ มาเริ่มทำในการใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และเนื้อฟักทองค่ะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเปล่านะคะ ผสม3ตัวนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ ใช้มือขยำได้เลยนะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเข้ากันประมาณนี้ก็ค่อยๆใส่น้ำที่เตรียมไว้ทีละนิด อย่าเพิ่งใส่พรวดเดียวหมดไม่งั้นแป้งแฉะแล้วจะแก้ยากค่ะ ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ แม่ซีใช้น้ำไปประมาณ 80 ml เองนะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ ตรงนี้สำคัญนะ จะต้องนวดแป้งกับเนื้อฟักทองแล้วก็น้ำตาลให้ดีก่อนนะคะ จากนั้นค่อยๆใส่น้ำไปทีละนิด เนื่องจากว่าแป้งเอยน้ำตาลมะพร้าวเอยแล้วก็ฟักทองเอยเนี่ย แต่ละบ้านแต่ละคนความชื้นอาจจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นจะใส่น้ำมากน้อยไม่เท่ากันค่ะ ค่อยๆนวดแล้วก็ดูให้ได้เนื้อประมาณนี้ จะมีความยืดหยุ่นประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นแม่ซีจะแรปแป้งด้วยฟิล์มถนอมอาหาร แล้วก็จะพักแป้งในอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ ใครมีเวลาก็1ชั่วโมงไปเลย จะช่วยทำให้แป้งอิ่มน้ำ เวลานำไปนึ่งเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมใบตองกันค่ะ จะมี2ขนาดนะคะ ก็คือแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็ก แผ่นใหญ่เนี่ยฉีกให้กว้างสักประมาณ7นิ้วกว่าๆหรือ8นิ้วก็ได้นะคะ ส่วนแผ่นเล็ก ประมาณ4นิ้วถึง5นิ้วค่ะ ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้ดีทั้ง2ด้าน จากนั้นวิธีการตัดนะคะ อันนี้คือแผ่นใหญ่ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ติดกับก้านจะมีความแข็ง ให้เราตัดตรงแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ให้ตัดเป็นปลายแหลม แบบนี้ค่ะ แผ่นเล็กก็เหมือนกันนะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วก็นำมาชั่งกันค่ะ ให้ได้ก้อนละ 30 กรัมนะคะ พอได้แล้ว ก็ทำการห่อไส้ ให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วนำมาพักไว้ในจานที่ใส่น้ำมันไว้นะคะ แม่ซีใช้น้ำมันรำข้าว ใครจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะ มาห่อกันเลยค่ะ ใช้ใบตองแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็กเนี่ยประกบกัน เอาด้านนวลประกบกันนะคะ จากนั้นก็จุ่มน้ำมันพืชในจานเนี่ยมาทาที่แผ่นเล็กค่ะ จากนั้นก็พับให้เป็นรูปกรวย แหลมๆเลยนะ หันกลับ คลุกแป้งกับน้ำมันให้ทั่วค่ะ นำมาใส่แบบนี้ ใช้นิ้วโป้ง2นิ้ว กดแป้งลงไปให้แน่นค่ะ กดลงไปเลยนะ จากนั้นก็พับใบตองซ้ายขวาเอาด้านไหนลงก่อนก็ได้ค่ะ ดันแป้งให้แน่นนะคะ พับ แล้วก็สอด ลงไปใต้ฐาน เสร็จแล้วค่ะ 1 ชิ้น มาดูกันอีกสักอันค่ะ เราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะนำขนมตัวนี้ไปนึ่งกันค่ะ น้ำจะต้องเดือดจัด แล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนแรงหรือว่าไฟกลางก็ได้นะ นึ่งเป็นเวลา 30-40 นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมเทียนของเราก็สุกดีแล้วนะคะ แต่ว่าจะต้องพักให้เย็นสักนิดนึง จากนั้นมาแกะชิมกันค่ะ ขนมเทียนเย็นลงแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ แป้งนุ่มน่าทานมากๆเลยนะคะ มาดูความนุ่มของแป้งกันค่ะ นี่นะคะ นุ่มมากๆ ชิมกันนะ ตัวแป้งมีความเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ส่วนไส้ก็รสชาติเข้มข้นหอมมันอยู่แล้ว ทานด้วยกันอร่อยมากๆ แม่ซีแนะนำเลยค่ะ ตรุษจีนนี้ต้องลองสูตรนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ